หมวดโมนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
เอ่อ คือมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งจัดปาร์ตี้กันบนเรือเนี้ยค่ะ สภาพศพมีการถูกแทงบริเวณกลางเยื่องซ้ายของหน้าอกค่ะสารวัตร ทางเราได้สี่รายชื่อที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
อืม มีใครบ้าง
คนแรกคือคุณซอสแฟนของผู้ตายอะค่ะ แล้วคนที่สองคือคุณออมน้องสาวของคุณซอสค่ะ คนที่สามคือคุณเบลเป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้จัดการส่วนตัวของผู้ตายด้วยค่ะ ส่วนคนที่สี่คือคุณทีเป็นแฟนกับคุณเบลค่ะ
วันพฤหัสเนี้ยเดี๋ยวพี่จะจัดปาร์ตี้บนเรือเลยอยากจะให้ชวนคนสนิทมาปาร์ตี้สนุกสนุกกัน
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้าเจอเพื่อนเดี๋ยวจะชวนให้ ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะพี่ซอสพอดีเหม็นขี้หน้าคนแถวเนี้ย
เฮ้ย เป็นไรมากปะ
อะไรเป็นอะไรเอ่ยหนูยังไม่ได้บอกเลยนะว่าใคร
ขอบใจนะแก
ไม่เป็นไร ก็เพื่อนกันนี่เนอะ
เขาก็มีแค่เธออะ จะให้เขาไปหาใคร
ออมไง มึงเลิกตอแหลได้ไหมที
เลิกเบี่ยงประเด็นแล้วเล่ามาได้แล้ว คดีนี้ มีฆาตกรสองคน เอ้ยน้องถึงยังเนี่ย
พี่ใกล้แล้วพี่เนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วพี่
โอ้ ย
โอ้ย
โค้งสุดท้ายแล้วผ่านมาหลายโค้งแล้วนะ
ใช่น้องมันดึกแล้วเนี่ย
เมารถอะพี่
เอ้ยนี่ไงพี่ถึงแล้ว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 เริ่มบ่นแล้วลง
ทำไมขับนานจังเนี่ย อ๋อโอเคโอเคโอ้โหทำไมน้องดุจังอ่ะไม่ต้องเอาเงิน
เฮ้ย
ไม่จ่ายเงินเลย
เลย
เอ้ยสองสองร้อยยี่สิบครับราคาเหมา
เท่าไหร่เนี่ย อ่าสองร้อยยี่สิบ โอเค
โอ้ของครับ
เอ่อ ไว้เจอกันครับ
เดี๋ยวผมมารับนะ
เอาได้ครับได้ครับ
ครับครับ
โอเคเจอกันครับน้อง
ครับผม
ไม่น่ามาทำแก๊ปได้เนาะ
นั่น
อายุถึงเหรอ
ไม่น่าถึง
ไม่น่าถึง
ขโมยรถพ่อมาหรือเปล่า
มาจะขโมยรถจากที่อื่นมาก็ได้
แต่ช่างมันมันมาส่งเราแล้ว
เออ
เอาเป็นว่า
แล้วเรามาทำอะไรนะ
มาหาไอทีไงไอทีมันชวนให้มาเนี่ย ที่มันนั่งเออ้
โอ
มาอะไรของมันเนี่ยแหละมันบอกมันเหงา
อ๋อ
มันอะไรไม่รู้
เอ้าเหงาอะไรเห็นก่อนหน้านั้นก็ยังบอกดี
เอ้ย
มันเหงาอะไรของมันเนี่ยแหละ
แฟนทิ้งเปล่า
น่าจะใช่มั้ง
โอ้รันทด
เดี๋ยว ต้องทักทายยามก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
เฮ้ยลุงไอ
ครับผม
ช่วงนี้ทีได้ออกมาข้างนอกบ้างไหม
โอ้ไม่เห็นเลยนะ
เอาดีลุง
สามอาทิตย์แล้วอ่ะ
สามอาทิตย์
อืม
อืมใช่ใช่ใช่ลุงเองก็ไม่เห็นมาสามอาทิตย์แล้ว
เดี๋ยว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 
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยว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 
<laughs> เอาเหรอ
ไม่ซีเรียสลุงจริงจัง
เออ ไม่เห็นมาสามอาทิตย์แล้วจริงๆลุงนั่งดูแลปกติอะทีอะจะเดินลงมาแล้วก็เดินมาทักลุงแบบเออลุงเอาอะไรเปล่าเดี๋ยวผมไปซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นลุงมาเลย
อืม
ลุงก็ต้องไปซื้อข้าวทุกวันเนี่ยอืม
บ้าลุงเมื่อวานยังคุยกันอยู่เลย แบบผม
ใช่เหรอ
เออ
ลงไปซื้อข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผิดเวรไหมเนี่ยลุง
ไม่ไม่ผิดเว้นจริงๆปกติจะลงมาแล้วก็แบบซื้อข้าวให้ลุงอะไรเงี้ย
ผีบังตาเปล่าลุง ลุงโดนผีหลอกแล้ว
เออพูดถึงผีบังตาเออลุงมีเรื่องผีมาเล่าให้ฟัง
ไหนไหนไหนมีอะไร
มันจะเป็นแบบ
อ่ะเริ่มผีร้อนไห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 น
เคยฟังไอ้เนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไร The Ghost Radio เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
โหเลยเดียว
ประมาณว่า ประมาณว่าแบบเออ
ฟังก่อนนอนทุกวัน
มีแบบเออเป็นอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งมันจะมีห้องหนึ่งแบบเป็นห้องปิดตาย
อือฮึ ครับ
แล้วแบบเออแบบห้องนั้นอะแบบมีคนตายในห้องนอนอยู่บนเตียงเลยสภาพ
ครับ
อืม
ศพคือดูดีมาก
ครับ
เนี่ยก็มีแบบคนเข้าไปอยู่
ครับ
คนเข้าไปอยู่แทนแล้วทีนี้ก็แบบ เหมือนกับว่าแบบเจ้าของห้องอ่ะอดีตเจ้าของห้องอ่ะเขามาแล้วจะมานอนด้วย
อืม ครับ
อันนี้ก็แบบ มาตอนนอนอ่ะตอนคืนอ่ะอย่างนี้เลยเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
มันจะมาจับไหล่
ขนลุกจริงลุง
จะมาจับไหล่ แล้วก็แบบมันก็แบบว่านี่นอนด้วยนะ อย่างนี้เลย
จริงปะเนี่ย
เออ จริงลุงลุงฟังทุกคืนเนี่ยไหม
โอ้โห
เมื่อกี้ลุงลุงสะบัดโดนหน้าหนูนะลุง
จริง
แล้วลุงไม่กลัวเหรออยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนลุงไปไหนหมดเนี่ยวันเนี้ย
เออ เพื่อนลุงโอ้เขาออกเวรไปหมดแล้วเนี่ยไม่ลุงเนี่ยที่อยู่เวรดึกเนี่ยตอนนี้ก็ตีสองห้าเก้าแล้ว
เออ
โอเคลุงงั้นเอางี้ถ้าเกิดมีอะไรก็ขึ้นมาหาพวกผมได้แล้วกันเพราะไอทียังไงก็สนิทกับลุงอยู่แล้วนี่ไว้เจอกันนะลุง
ได้ได้ได้ ใช่ใช่ โอเคโอเคเ
อ่า
เจอกันครับเจอกันครับครับผม
จอกันเลยหลาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราไม่ได้มาจะมานอนเดี๋ยวเราก็
ค่ะ
เอาเหรอ
กลับแล้ว
ตีสองแล้วนะ
ชั้นไหนนะพี่เขาอยู่ชั้นไหนนะ
ชั้นบนสุดเลย
โอ้โห
รู้ได้ไง
เคยมา
แล้วทำไมเราไม่ขึ้นลิฟต์
ลิฟต์พัง
อีกแล้วเหรอ
โอ้
ใช่แมปนี้มันพังทุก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 หออ่ะเอ้ากูมาดาดฟ้า
<laughs> เอาเคยมาจริงปะเนี่ย
เลย โทษที ไอ้ที
ห้องไหนอ่ะ
มาแล้วอุ๊ย
อุ้ย
เออ
อะ
เดี๋ยว
โทษครับผิดห้อง
สวัสดีหลานๆเข้ามาก่อนไหม
อ่ะ ครับไม่ไม่มีครับผิดห้องครับขอโทษครับ เข้าผิดห้องแล้วเนี่ย
ไม่น่าเลย
ห้องนู้นมั้ง
โดนแล้วมั้งพี่
อ่าอาจจะใช่
ที อยู่ป่าวะ
พี
ฮัลโหล่
พี่เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่
อะไร
ไม่ล็อก
รับด้วย
อะพี่
ประตูไม่ล็อก
เอ้า
อืม
ไอ้แบบว่าแปลกๆแล้วนะขอตอนนะโหมืด มืดมาก
โอ้โห
มืดมากเลยพี่
ทำไมมันสกปรกจังวะเนี่ยฟงไฟไม่เปิด
นั่นสิ
ไอ้
เออ
ไอ้ที
เปิดไฟ
พี่
ห้องน้ำเปล่า
ทำไม
ห้องคอมก็ไม่อยู่
อ๋อ เอ้ยใครเปิดน้ำเดี๋ยว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันเปิดอยู่
อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าอะที
มันหลับหรือเปล่า จะบ้าเหรอไม่ใช่ลัดดาแลนด์
เออ
<laughs> อ๋อเหรอ แล้วเขาไปไหนอะ
มันหรือมันไม่อยู่บ้านลองโทรหามันไหม
เออ
อืม
ไปไปออกข้างนอกไปไปบ้านเพื่อนหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวลองโทร มันขึ้น มันขึ้นแบบไม่รับเลยอ่ะแบบไม่ใช่แบบตัดสายนะแบบไม่รับเลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบโทรศัพท์แบตหมดหรืออะไรสักอย่างไม่มีเน็ต
เครื่องหรือเปล่าไปเผลอปิดเครื่องหรือเปล่าหรือไม่
ห้องนอนแหละมั้งอาจจะหลับแหละเวลานี้
นอนเหรอ
ไอ้ที เฮ้ยอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่เออ
อะไร
ไอ้ที
เฮีย พี่
อะไร
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพี่
ของจริงเหรอ
ก็จะรู้ไหมอ่ะ
พี่แกล้งพวกหนูเปล่า พี่แกล้งพวกเราเปล่าเนี่ย
ไม่ได้แกล้งดูหน้าดิเนี่ยหน้าจืดขนาดนี้เนี่ย
เฮีย
ที่
พี่ตากายหรือว่าของจริงวะ
ไม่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 
ลอง
พี่
ไม่ไม่ไม่
ดมกลิ่นดูดิ
ไม่ไม่ไม่อาจไม่ใช่ทีก็ได้
จะบ้าเหรอ
แต่ทีไม่อยู่นะ
ใช่
ก็นี่ไงที
พี่แต่แต่กระถูกขนาดนี้
เฮ้ยอะไรจะตะโกนทำไมเนี่ยใจเย็นเบาๆเอาไงไม่จะเอาไงอะ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่หนูว่าหนูเห็นนั่นนะพี่
อะไร
ไป
หนู หนูเห็น
เห็น
ไปบอก
ที
เห็น
หนูเห็นที
ไปบอกยามก่อนเปล่า
หนู
ว้ายอะไร อะไร จะกรีดทำไมตกใจ ไหน
อะไร
ไม่เห็น
อะไร
ไม่พี่
เจ็บคอมาเลย
อะไรโอ้ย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 
เบาๆเสียงดังเดี๋ยวไอ้อากงไอ้เตี่ยเขามาด่า
แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงประตู
แต่พี่หนูเห็นทีจริงๆ
พี่ไม่เห็น
แต่แต่
ไปใครไป
เฮ้ยอะไร
อุ้ยลุง
เรื่องอะไรกันล่ะ
เสียงโคตรดังเลยแล้ววะ
เสียงดังอะไร
ฮะ
อ๋อ
กัน
อ่ะอันนี้
นั่นเหรอเสียงดังทำไม
โอ้โหรีบวิ่งขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงดังเนี่ย
ขอโทษค่ะ
เอางี้
ขอโทษค่ะ
กงผมขอไปฮ่องกงได้ไหมเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
เออไปไปทำไมเออก็ได้ก็ได้เออก็ตามมาตามมา
ไปเก็บของ
ไป
เออ
ยาม
ลุง
ไว้พวกเราอะ
มาด้วยเหรอคุณยาม
ไป
ปวด
คุณยาม
ไปไป
หลังเนี่ยคนกำลังจะปาร์ตี้แดน
อะไรวะโอ้โห
โอ้
เสียง
กัน
โหกำลังเลยสนุกเลย
โคตรดังเลย
โอ้โหเล่นปอกเด้งกันอีกมันใช้เวลาไหมเนี่ย คืออย่างงี้ลุงอ้าวมึงอยู่นี่เออลุงโอ้โหหน้าหนุ่มเหมือนกันนะเนี่ยลุงคือ
ว่าไง
ไอทีตายแล้ว
ฮะ
ตายได้ไง
ใช่เหรอ ยังไงวะเอ้ยเดี๋ยว
อ้ายอะไรโอ้ยโทษ
เดี๋ยว
โอ้โห
มามือมันลั่นขอโทษ
เอาที่ทำไม
ตบหน้า
ทำร้ายคน
ทำไมคนแก่
ยาย
แก่ฟ้อง
แล้วเหรอ
ยังไม่ตกคนแก่ดิ
ตำรวจเนี่ย
โอ
โอ้
้
เอา
ไม่ดีเลย
เมื่อกี้เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นลุงเห็นกับตา
พี่หนูบอกพี่แล้วว่าหนูเห็นพี่ไม่เชื่อหนู
มันจะมาติด มันจะติดตามลุงไหม
จะรู้ไหมกงเห็นไหม
หนูไม่รู้
ไม่เห็นอะไรไม่เห็น
อาม่าเห็นไหม
เชื่อแล้ว
เห็นอะไรเหรอ
ไม่
เอาหนึ่งเอาไม้ตีสติมันก่อนสิ
นี่ก็
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ลุง กูเห็นจริงๆลุงกูเห็นจริงๆ
ไม่ไม่ตีตีกูด้วยแป๊บนึง
<laughs> ลุง
พี่
ไป
มึงไปดูในห้อง ไปดู
ในห้องอ่ะ
ไปดู
ไหน
อ่าไอ้กงไอ้เตี่ยอาม่ามึงมาดูศพ
พี่ พี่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 
ไม่รู้
โอ้
พี่หนูไม่หนูอยากหนูไม่อยากอยู่แล้ว พี่
ลุง
ไม่เป็นไร
ไหนดูอะไร
อ่ะลุงมึงเข้าไปมึงเข้าไป
ไหนมี
อ่ะอาม่า
หมดเลยยาย
เข้าไป
ตรงนี้
ว้ายมึงออกมาเลยเฮ้ยทีไอทีไอที
อะไรเอ้า
ไอที
คนแก่แล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยแกใช้ไม่ได้เลยเป็น
เห็น
ภาษาอะไร
กงผมเห็นจริง
เห็นอะไรเนี่ย
ๆผี
มาแกล้งวะเดี๋ยว
มันจะมา
แกล้งกูเลย
มันจะหลอกผมอะเอาไงอะลุง
ผมไม่รู้แล้วลุงก็
มันจะหลอกทำไมอะ
เยอะเลยนะ
ไอ้พวกพวกมึงอะสามตัวมึงไปด่าเลยน้องกูปะเนี่ย
อะไรเนี่ย
ไม่เขามีเรื่องชู้สาวอะไรมาก่อนหรือเปล่า
รู้เรื่อง
พวกลือสามคนน่ะไปทำอะไรน้องว่าเปล่า
เรา
กูจะไปทำอะไรน้องหรือ
ไปกดดันน้องอ้วเปล่า
ดีแหละ
โอ้โห
โอ้ดอนอะไร
รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆกันโอ้
น่ะเห็นยังเห็นยังเห็นยังมึงเห็นยัง
อะไร
หลายตาไม่ดี
ไอ้ลุง
เห็นอะไร
สายตา
ซื้อข้าวกล่องให้กูลุงยัง
ใช่เวลาถามไหมเนี่ยลุง
พี่ดรีม
อะไร
ไก่
ผมหนาว
เออมึงก็เข้ามาสิมจะได้ไม่หนาว
อาบน้ำไหมหนุ่ม
เอาไอ้หนูไปทำอะไรข้างนอกเข้ามาดิ
โอ้โหตาหรือเตด
ทำร้ายของทำร้ายของ
เราเขาแบบว่าข้างนอกทำไมอะ
เฮ้ยไปไหน
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยลุงมา
โอ้
ตายไปนั่นน่ะ
ทำไรร่างกายคนแก่ใช้ไม่ได้เลย
ไป เฮ้ยคุณสกายเบลไปไหน
อะไรขึ้นพี่
เห็นยังไอ้ที่มันบอกมันหนาวอ่ะ
หนูไม่รู้หนูหนูหนีออกมาอยู่พี่ตะกายอ่ะ
ใช่ไม่กล้าเข้า
ได้ไงเพื่อนลืมมาตรงนู้นเลย
นั่นน่ะเห็นยังเห็นยังมาเห็นยัง
ไหน
ไหน
นี่เห็นยัง
สวัสดีพี่สวัสดีสวัสดีอย่าลืมจ่าย
อ้าว
เออตาตาที่เราอ่ะแกยังไม่คืนเงินเราสองร้อยเลยนะ
ผมหนาว
เออก็อยู่ในห้องนี้แล้วไงไม่ใช่อยู่ในห้องอยู่ในนี้แล้วไง
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เฮ้ยเหี้ยหรอ
มึงจะไม่ตายกันเนี่ย
ยังยังยังลุงลุงแค่เมื่อกี้ลงลงยาพอดี
ไอ้ที่มึงอย่าหลอกพวกกูเลยพวกพวกกูกับลุงเขาดีกับมึงมากเลยนะ
ฟังลุงนะดีจับหน้าฟังลุงซื้อข้าวกล่องให้กูด้วย
อืม
นรกมันก็ของวะ
มันจะหลอกมึงก็บอก
ผมในนรกไหม
โอ้ไม่ดีกว่าไปละ
ไปไหม
ไม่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 
เฮ้ยไม่หายไปแล้ว
เป็นอะไร
ไอ้หนุ่ม
เราไง
เป็นอะไร
อะไร
มันมีอยู่ทางเดียวถ้าไอทีมันจะมาอย่างเงี้ย
ยังไง
วิ่ง
วิ่ง
ไปด้วยแล้ว
เอากูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วทิ้งไอ้แก่ไว้แล้วกันเฮ้ยรอด้วยเบลเบล ไปไหน คุณสกาย
มึงต้องตาย
<laughs> มึงต้องตาย
ลงตึก
ลุงลุงลุง
ไม่ได้บอกพวกเราใช่ไหม
อุ้ย
มึงต้องตายเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเยี่ยมซิม
มีคนบอกยายตก
มึงจะไม่ตายยังไงนะซิมเร็วไปลุงมากับกูเลยกูอยู่กับมึงลาออกไปเลย
พาผมไปด้วย
ไม่ต้องมึงหลอกไอ้อากง
รถ
เฮ้ยเฮ้ยน้องน้อง
ไม่
อะไรพี่
ขึ้นขึ้น
พี่จะไปไหน
เร็วเร็วเร็ว
ไปด้วย
เขา เดี๋ยวลุงมึงโขก็ยินดิ ไอ้ยทียา
ผมคิดถึงพี่
เอออย่าตามมามึงไปหลอกไอ้พวกไอ้กงไป
มึงเจอเครื่องฟิสตาร์ติดง่าย
เย้เย้เย้จัดแม่งให้แท็กสำหรับพวกแม่งเป็นโดยเฉพาะ Get the get the get the fuck เอาไปเกตินไม่อยากทะเลาะกูไม่ทอกับพวกสเน็ตพี่ทุกเจน so fucking lit มึงไม่ต้องทำเป็นวังมาดมึงควร shut up ไป keep it shit man คิดอ่ะกูเขี่ยไอ้เหี้ยให้แม่งเป็นลงขยะ อ่ะอ่ะตีนกูผิวอ่ะยิ่งกว่าธงสะบัดอ่ะอ่ะอยู่ดีๆระวังโดนกูสกัด